ปฏิบัติตาม คำสัตยาอธิษฐาน และบำเพ็ญประโยชน์
คนไทยพลัดถิ่นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากส่งเสียงปฏิญาณตนอย่างพร้อมเพรียงกันก่อนจะมีพิธีมอบบัตรประชาชนแก่คนไทยพลัดถิ่นที่รอคอยจะได้รับสัญชาติไทยมานานกว่า สิบสาม ปีหลังจากเดินหน้าเรียกร้องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันโดยมีนายธีรนันท์ชัยมานันท์ปลัดอำเภอหัวหน้างานทะเบียนอำเภอแม่สอดและนายสุรพงษ์กองจันทึกหัวหน้าคณะทำงานช่วยเหลือทางกฎหมายกรณีไทยพลัดถิ่นสภาทนายความเป็นผู้มอบบัตรประจำตัวประชาชนให้กับคนไทยพลัดถิ่นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาณวัดพระธาตุสิริมงคลสร้างความดีใจให้กับคนไทยพลัดถิ่นกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก คนไทยพลัดถิ่นที่ได้รับมอบบัตรประชาชนในวันนี้เล่าถึงความรู้สึกว่าดีใจอย่างถึงที่สุดที่ได้รับสัญชาติไทยและมีบัตรประชาชนหลังจากรอคอยมานานโดยจากนี้จะได้มีสิทธิ์ในการทำงานได้อย่างถูกต้องและเดินทางไปได้ทุกที่เป็นคนไทยที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ต่อมาพวกเราก็อยู่ทางนู้นก็ไม่มีความสุขนะครับเพราะไม่อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนเราแล้วกลับมาอยู่ฝั่งนี้
เกือบสามสิบปีครับรอคอยมาครับได้แล้วก็ดีใจมากเลยครับ
ได้แล้วเราจะอะไรยังไงบ้าง
กัน นะครับกลับมานานแล้วนะครับกลับมามีลูกมีหลานสร้างบ้านเรือนอยู่กับญาติพี่น้องฝั่งนี้นะครับเพราะเรามีความสุขในไทยมากกว่า
อ๋อ ทำอะไรได้หลายอย่างครับอ่า เข้าโรงพยาบาลอะไรก็ได้ทำบัตรเออทำอะไรก็ได้ประกันชีวิตอะไรเข้าได้หลายอย่างครับ
แทนที่จะต้องตอบว่าเราเป็นคนไทยกลับ
ตอนไม่ได้บัตรลำบากยังไงไหม
โอ้ลำบากมากเลย
บ้าน นะครับก็กลายเป็นว่าเราเป็นผู้ที่มาจาก
<laughs> ไปไหนก็ลำบาก มันมีบัตรก็
ความรู้สึกที่ได้บัตรวันนี้เป็นยังไงบ้าง
พี่น้องเรา
ใจด
ก็มีความเป็นีห่วงเลยว่าเราอยู่ไทยมานานแล้วยื่นเรื่องไปสิบปียี่สิบปีแล้ว
เออ ใจดีละมาได้บาทมันก็ทำมาเหมือนกันได้แล้วก็ใจดีเนาะ
เรื่องนี้ไม่คืบหน้าเลย เราก็มาประชุมกันที่นี่
ขอบคุณขอบคุณนักๆจ้ะ
วัดพระธาตุสิริมงคลนี้ครับอยู่ต่อหน้าพระ
แม่รอมากี่ปีแล้ว
โอ้หลาย
รูปนี้แหละครับนะครับพระรูปผีด้านหลังครับ
ปีละก้าอายุแม่บอกเจ็ดสิบปีนี้แล้วอะ
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นายธีรนันท์ชัยมานันท์ปลัดอำเภอหัวหน้างานทะเบียนอำเภอแม่สอดกล่าวว่าได้มีการมอบบัตรประชาชนให้กับคนไทยพลัดถิ่นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรื่องการได้สัญชาติไทยประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจากการตรวจสอบรายชื่อเสียชีวิตไปแล้ว ห้า คน
การต่อสู้ของกลุ่ม ของกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นกลุ่มนี้นะครับ สู้กันมานานครับ ยี่สิบสามสิบ ปีเป็นเป็นต้นมาเนื่องจากถ้าท่านสังเกตดีๆเนี่ยกลุ่มที่ได้บัตรเนี่ยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุทั้งนั้นนะครับ บางรายรอไม่ไหวก็มีเสียชีวิตไปบ้างตามพรบสัญชาติฉบับที่ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยปรากฏว่า กลุ่ม คนไทยสัญชาติพม่าเชื้อสายไทยนะครับ เรียกร้องเพื่อให้ได้เป็นคนไทยพลัดถิ่น โดยการเกิดนะครับได้ไทยโดยการเกิดตามมาตราสามพรบฉบับที่ห้าเนี่ยปรากฏว่า คณะกรรมการระดับระดับส่วนส่วนกลางเนี่ย ไม่เห็นด้วยว่ากลุ่มคนไทยพลัดถิ่นกลุ่มนี้จะเป็นคนไทย นะครับเนื่องจากไม่เข้าตามมาตราสามก็เลยไม่เข้าเงื่อนไข กลุ่มเหล่านี้ก็เลยกลับมาขอสัญชาติไทย โดยกระบวนการแปลงสัญชาตินะครับ ส่วนที่เหลือที่ตกค้างอยู่ ที่จากการสำรวจของกลุ่มแกนนำของคนไทยพลัดถิ่นในพื้นที่อำเภอแม่สอดเนี่ย พบว่าอยู่อีกประมาณร้อยกว่าราย ซึ่งก็จะรวบรวมรายชื่อแล้วก็เข้าสู่กระบวนการขอแปลงสัญชาติอีกครั้งหนึ่ง
นายสุรพงษ์กองจันทึกหัวหน้าคณะทำงานช่วยเหลือทางกฎหมายกรณีไทยพลัดถิ่นสภาทนายความกล่าวว่าคนไทยพลัดถิ่นกลุ่มนี้ได้ยื่นขอแปลงสัญชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผ่านการพิจารณาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจนได้รับพระบรมราชานุญาตแปลงสัญชาติเป็นไทยแล้วแต่เรื่องกลับเงียบหายไปจนเป็นเหตุให้คนไทยพลัดถิ่น เจ็ดสิบสาม คนยื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหลายครั้ง
ครับกลุ่มนี้ได้มาร้องเรียนสภาทนายความเรานะครับต้องเรียกว่า สิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่รับผลกระทบจากเรื่องของ ควรจะได้รับความรับรองความเป็นคนไทยแต่เขาก็ไม่ไม่ได้รับมีทั้งกลุ่มที่ ยื่นเรื่องไปเรียบร้อยแล้วประกาศเรียบร้อยแล้วทุกอย่างรอแค่ ถ่ายรูปทำบัตรเท่านั้นนะครับหรือกลุ่มที่ยังไม่ยื่นยื่นเลยจำนวนมากนะครับแล้วก็ทยอยช่วยเหลือไปเป็นกลุ่มๆบางกลุ่มก็จำเป็นจะต้องนำสู่การฟ้องร้องสู่ศาลปกครองเพราะว่าเจ้าที่รัฐ ตอบชัดเจนว่าไม่สามารถดำเนินการอย่างไรต่อไปอีกได้แล้วที่ผ่านมาต้องเรียนว่าต้องขอบคุณศาลปกครองที่ยืนยันสิทธิ์ของชาวบ้านไทยพลัดถิ่นเหล่านี้และก็ต้องขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ท่านดำเนินการตามศาลปกครองสั่งทันที ไม่อุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด กลุ่มนี้เมื่อได้มาแล้วนะครับกลุ่มที่คุณสมบัติเหมือนกันแต่ไม่ได้ฟ้อง ท่านก็ให้รวบรวมชื่อมาแล้วก็เสนอขึ้นไปท่านก็ดำเนินการประกาศในราชกิจจาให้นะครับในในรอบนี้ก็ต้องใช้คำว่าประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะครับซึ่งนำมาสู่การมอบบัตรในวันนี้ครับ
ขณะที่ยังมีคนไทยพลัดถิ่นจำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่ยื่นฟ้องกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นไม่ยอมรับรองคนกลุ่มนี้ปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง ทั้งนี้คนไทยพลัดถิ่นคือกลุ่มคนที่มีเชื้อสายไทยวัฒนธรรมไทยพูดภาษาไทยใช้ชีวิตแบบไทยอาศัยอยู่ที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำเมยอย่างน้อย สองร้อย ปีเมื่อครั้งที่ไทยเสียดินแดนให้อังกฤษพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คนกลุ่มนี้อยู่ในการปกครองของพม่าเมื่อกลับเข้าสู่ประเทศไทยเจ้าหน้าที่กลับไม่ให้สัญชาติไทยจนนำมาสู่การเรียกร้อง สุรพงษ์สมรือแสนถ่ายภาพสิริพรบำรุงนุกูลข่าวจริง Spring News รายงาน
มาดูเรื่องราว